สวัสดีครับ มาเบิ่งสวนหน่อยครับข้างตึกครับ สวนหน่อยข้างตึกเนาะ นี่ครับ เอเชีย มะเขือเทศ พริก ครับ ผักกาด ใบกะเพรา หน่อเบื้องนี่บานเบื้องนี่ นี่ที่เด็ดอยู่นี่ครับ อืมอยากก็ ส่งเฉียวขึ้นมาเลย นะครับอยู่ต่ำๆถ่ายเบื้องเนาะ ตกใจเบิดพี่น้องเห็นบ่นี่ <laughs> ตกใจเบิด ตัวอย่างละไล่ๆ <laughs> ตกใจ ตัวอย่าง ตัวอย่างครับ มันคือขึ้นก็ไม่ได้ คือกับปอมใหญ่นี่ไหม <laughs> ตกใจ ตกใจกับปอม กับปอมใหญ่ตัวซ้ำแขน ไปใส่ละ โอ้ย กำลังเก็บผ้าออโต้ไปข้างนอก ตกใจกับปอมพี่น้อง ปอมใหญ่ไม่ใส่ละ ตัวเล่ไล่ ตัวเล่ไล่ ใส่ละ ใส่ละว่าไง นั่น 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 ตัวยัง ตกใจเบิด ไปก่อนกลับไปก่อน เอาตัวสิทาโดนละ ไปเลยเดินทางเดินทาง ทำอีกก็ได้ครับพี่น้องเนอะ กันนี่ก่อนครับสวัสดีครับ ตกใจตกใจ ว่าอยู่ตั้งงานนั่นล่ะมาท่านไปใส่ดอก
มันบ่เห็นหยังดอกอย่าไปบอกมันเบิ่ง เบิ่งเลย
ใช่ไร อาเตอร์ อาเตอร์ได้ยังมา
เอาตัวสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเลย
อาเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครั
บัโอ้เก่งมาก
บ
เก่งมากครับ สวัสดีไหม
สวัสดีครับไหมลูกสวัสดีครับไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
มาหันลืมเบิ่งกล่องมันอยู่ไก่
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีตาไป
สวัสดีครับตาก่อนเร็วเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตาก่อนตาบอกพาไปเที่ยวได้ก่อนสวัสดีครับไปแล้ว ยิ้มสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีทีเดียวแต่นั้นล่ะเห็นกันทีเดียวกับสวัสดีทีเดียวแต่เจอ นะครับ อืมกำลังอยู่ใต้
มามาหัวมา
ทำไม
มันติดว่าทันเวลาเขาเด้เป็นมุ่งหรอก
หูสุกแล้ว หูสุกหัวเลี้ยงกับนี่ปลาขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถลูกตาสีผ้าไปข้างนอก
อันนี้ก็เป็นตะกินอัน อันนั้นแซ่บ เป็นตะกินอันย่ำแหนมเนาะ
อืมผักขากับ ไอ้ใบเลือดเนาะ โตขึ้นรถแล้วครับ
ไปเลย
ขึ้นรถแล้วครับ สวัสดีครับออโต้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>
มาเลย